ค่ะพี่โปรแกรมวันนี้จะมาอ่านไบเบิลนะคะ เริ่มแรก
Bo lai bi le mo
ตอนแรกโลกนี้ไม่มี
tai na tai de
โลกแรกนี้ไม่มี โลกนี้ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ ไม่มีแสง
Mi jang mai la pe ya la ro mai la ko la pe
สว่างไม่มีอะไรเลย พอพระเจ้าพูดว่าแสงจงสว่างจงมา
Bo tai na di mo lai o le ba do.
ก็สว่างขึ้นมาทันทีจึง
La tai mi la mai ma.
มีวันและคืน นี้คือวันแรก วันต่อมา พระเจ้าก็เทน้ำทะเลลงมาและจับก้อนเมฆวางไว้บนท้องฟ้า นี่คือวันที่สอง จากนั้นพระเจ้าก็สร้างพื้นดินภูเขาและน้ำลำธาร
Bo lai bi le ba no.
พอถึงวันที่สี่ พระเจ้าก็เอาดวงอาทิตย์ไว้บนฟ้า คืนนั้นพระจันทร์และดวงจันทร์ก็เปล่งแสงและเป็นครั้งแรก วันต่อมาพระเจ้าก็มีปลาเต็มทะเล มีนกเต็มท้องฟ้า นี่คือวันที่ห้า วันที่หกพระเจ้าก็สร้างสิงสาสารสัตว์ทุกประเภทเลย และสร้างมนุษย์คนแรกชื่อว่าอาดัม
La ko ti pi la ba pe ba.
ทุกอย่างเป็นตัวเป๊ะ แล้วพอพระเจ้าหยุด พักวันที่เจ็ด
La ti pi la ba pe ba na ma.
อาดัมกับเอวา อาดัมอาศัยอยู่ในสวนที่สวยมากๆ สวนนี้ชื่อเอเดน อาตมาเป็นคนที่ตั้งชื่อสัตว์ทุกชนิด น่าสนุกจังเลย ขอบคุณค่ะพี่ลูกเกม